สวัสดีครับ ผมต้อมลูกชาวนาครับ วันนี้จะพามารีวิว รุ่น tc 48 r ครับ คันแรงครับ จะพามาดูจุดที่เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ รุ่นนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับ ที่มีรถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเองได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ เรามาดูคานหน้าก่อนครับ นี่ครับคานหน้าใหญ่ บึกบึนครับ รุ่นนี้ครับคานหน้าสุดยอดครับ เรามาดูตัวนี้ครับ นี่ครับ ตรงที่เราเติมน้ำมันคานหน้าครับ นี่ครับน็อตตัวนี้แล้วคลายออกเลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นที่ปล่อยน้ำมันคานหน้าออกครับ ครับคลายน็อตออกเลยครับ รุ่นนี้ไม่มีดุม ไม่มีน้ำมันดุมครับ ไม่เหมือนรุ่น ที ที ครับ ที ที เขาจะมีน้ำมันดุมครับ เดี๋ยวผมรีวิวรอบหน้าครับ มารุ่น สี่แปดก่อนครับ นี่ครับ เปลี่ยนเองได้ครับลูกค้าครับ เปลี่ยนง่ายครับรุ่นนี้ เราก็มาดูที่ครับจุดที่ว่าเวลาเราเติมน้ำมันคาร์หน้าไป เราจะดูตรงไหนให้มันพอดีครับ นี่ครับน็อตตัวนี้เลยครับ ข้างขวาของคนขับครับ เราคลายน็อตตัวนี้ออกเลยครับ เราก็เติมน้ำมันครับ เราจะเติมฝั่งนู้นก็ได้ เราจะเติมฝั่งนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันมีน้ำมัน เราเติมไปแล้วน้ำมันมันไหลออกตรงนี้ครับ แสดงว่าพอแล้วครับ น้ำมันพอแล้ว แต่ว่าถ้าเราเติมฝั่งนี้ เราจะดูยากครับ เพราะว่ามันจะไหลลงมานี่เลยครับ เราต้องเติมฝั่งนู้นครับ มันจะดูง่ายครับต่อไปเรามาดูที่เครื่องยนต์ครับ อืมครับ ตัวนี้จะเป็นที่ปล่อยน้ำมันเครื่องครับ มันจะอยู่สองฝั่งครับ ข้างนี้กับข้าง ข้างซ้ายกับข้างขวาครับ ตัวนี้จะเป็นเกจวัดน้ำมันเครื่องครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งเราต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะครับ จะพามาดู จุดที่ เติมน้ำมันเครื่องครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งครับ ดึงเลยครับ เนี่ยครับ จุดที่เราเติมน้ำมันเครื่องครับ ดึงออกมาเลยครับ ไม่ได้เป็นเกลียวครับตัวนี้ ดึงออกมาได้สบายแล้วก็ดันเข้าเลยครับ เติมง่ายครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ คลายน็อตออกเลยครับเวลาเราถ่าย ต่อไป จะมาดู นี่ครับ กรองโซล่าครับ เวลาเราเปลี่ยนกรองโซล่า เราจะทำการถอด ปลั๊กตัวนี้ออกครับ ปลั๊กของก้นกรองครับ ถอดออก ถอดปลั๊กออกทีนี้เราก็ จะมาอุดน้ำมันเส้นนี้ครับ ลูกค้าดูเลยครับ เส้นนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันจะวิ่งเข้าเส้นนี้ครับ นี่ครับมันจะมีลูกศรบอกครับ เราอุดเส้นนี้ไว้ เราก็ถอดกรองเลยครับ ถอดกรองออกมา ทีนี้เราก็ นี่ครับมาถอดตัวนี้ครับตูดครับตัวที่เป็นพลาสติกครับ เห็นหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ถอดออก ทีนี้เราก็ถอดถอดออกแล้วก็ ขันใส่เหมือนเดิมครับใส่กรองตัวใหม่ครับ เราก็ขันเข้าครับ ขันเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ เสียบปลั๊กครับนะครับ แล้วก็ เสียบสายตัวนี้เหมือนเดิมครับ สายน้ำมันเข้าครับ ทีนี้เวลาเราแยกน้ำมันครับ ครับ นี่ครับ หางปลาครับ ขันออกเลยครับ ขันออกก็ ทวนเข็มนาฬิกาครับขันเข้าก็ตามเข็มนาฬิกา ทีนี้เราขันออกแล้วก็นี่ครับแยกตัวนี้ครับ แยกเลยครับ แยกให้ฟองอากาศออกครับ แยกจนฟองอากาศออกหมดจนเหลือแต่น้ำมัน แล้วก็ เสร็จครับเราก็ปิด หางปลาไว้เลยครับ ก็จะเป็น อันเสร็จพิธีครับ สำหรับ เปลี่ยนกรองโซล่าครับไฮดรอลิกครับ น้ำมันไฮดรอลิกครับ ตัวนี้จะเป็น ที่เติม น้ำมันไฮดรอลิก ของ tc 48 r ครับ เดี๋ยวเราจะเติมตรงนี้ครับ แล้วก็วัดวัดตรงนี้เลยครับดึงเลยครับดึงขึ้นมาเลยครับนี่ครับ เกจวัดครับ นี่ครับมันจะมีขีดบอกอยู่ครับ ขีดสองครับ แล้วก็มาดู ตรงที่เราปล่อยครับ เราจะแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ น็อตใหญ่ครับน็อตตรงนี้เลยครับ เราจะปล่อยออกตรงนี้ครับ ปล่อยออกตรง ตรงตรงตูดที่เรานั่งครับ ตรงห้องเกียร์ครับ ลูกค้าที่มีรุ่นนี้อยู่ครับดูคลิปผมแล้วก็ นำไปถ่ายตัวเองด้วยครับถ่ายของเหลวครับ ถ่ายง่ายครับไม่ไม่ยุ่งยากครับ หรือจะโทรมาถามผมก็ได้ครับวิธีถ่ายน้ำมัน เครื่อง ถ่ายของเหลวครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่ เก้า ห้าครับ ให้คำปรึกษาได้ครับ อันนี้จะเป็น พักน้ำครับ ครับมันจะมีขีดบอก จะมีตัวเลขบอก แต่ว่าลูกค้าห้ามเกิน ห้าม ห้ามให้น้ำมันลด ลดกว่านี้ครับ ให้เสมอขีดนี้ครับ แล้วก็ห้ามเกินเลยครับ ครับเราก็ดูกรองครับ กรองอากาศลูกใหญ่ครับ นี่ครับ สองชั้นครับ ถ้ามัน ถ้ามันดำแล้วให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยครับ หรือว่าใช้ ใช้ไม่ได้แล้วครับถ้ามันดำมาก เดี๋ยว ฝุ่นเข้าเครื่องครับ เวลาเราเป่าเราเป่าแต่ลูกนอกนะครับไม่ต้องเป่าลูกใน เพราะว่าเดี๋ยว ตารางกรองมันแตกครับ ก็จะทำให้ฝุ่นเล็กๆเข้าเครื่องได้ นี่ก็ แบตเตอรี่ครับ ค้าดูคลิปผมอยู่ก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นช่องใหม่ครับ เพิ่งหัดทำครับ ค้าที่มีรุ่น ที ซี tc 48 r ครับ ดูคลิปผมแล้วก็ ทำตามที่ผมบอกเลยครับ เปลี่ยนเองก็ได้ครับ ถ้า งบน้อยครับ ซื้อไปเปลี่ยนเองได้ครับ เพราะว่าช่างไปก็ มีค่าใช้จ่ายแล้วครับ เรามาดูปั๊มไฮดรอลิกครับ นี่ครับ ปั๊มลูกหน้าครับ ลูกเล็กมันจะเป็น ของพวงมาลัยครับ มันจะไม่ได้ไปยก หางแล้วก็ยกใบมีดหน้าครับ มันจะแยกกันครับ จะเป็นของพวงมาลัยครับ นี่ครับ ลูกค้าดูก็ เข้าใจครับ แล้วก็ลูกหลังจะเป็น จะเป็นยกใบมีดหน้าแล้วก็ ยกหางครับ มีบางท่านก็สับสนครับ สับสนว่า มันใช้ด้วยกัน ไม่ได้ใช้ด้วยกันครับ มันแยกกันครับ ของใครของมันเลยครับ ครับตะแกรงครับ ถ้าเรา ทำงานมันมี เศษฟางหรือเศษหญ้าเศษฝุ่น ที่มันใหญ่ๆแล้วก็ คลายตัวนี้ออกเลยครับ หางปลาครับ คลายออกแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ แล้วก็ จุดอัดจระบีครับ สำคัญมากครับก็คือ คานหน้าครับ เราต้องเราก็ต้อง ดูแลหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่อัดเลยก็ไม่ได้ครับ อย่างน้อยก็สัก อาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องอัดทุกวันก็ได้ครับ แล้วก็ สลัก กระบอกเลี้ยวครับ มันจะมีสองตัวครับ นี่ครับมีตัวนี้ กับตัวนี้ครับ แล้วก็ ตุ๊กตาคานหลังครับเนี่ยครับเป็นตัวนี้ครับ จุดอัดจระบีครับ ของรุ่นนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิว พี พี สามจุดสี่ศูนย์ ให้ดูครับว่า มันเป็นแบบไหนครับมันต่างกันอย่างไรครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็อัดด้วยครับ เอาตั้งครับ ทุกครั้งก่อนทำงานครับ ตรวจเช็คเบรกมือด้วยครับ มีบางท่านที่ ลืมเป็นประจำครับแต่มันก็มี โค้ดฟ้องอยู่ครับถ้ามันติดเบรกมือไว้ จะขึ้นที่โชว์ที่หน้าปัดครับลูกเบรกมือครับ รุ่นนี้ก็ เข้าเกียร์ง่ายครับ โดยไม่ต้องหยุดรถ ถ้าดูคลิปนี้ก็ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นช่องใหม่ครับกำลังเปิดใหม่ อาจจะ ภาพจะสั่นบ้างก็ ขออภัยครับลมแรงครับ แล้วก็เสียงสะดุดครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ พามาดู การใส่เกียร์ครับ บางคนก็ งงครับกับเกียร์รุ่นนี้ครับเพราะว่ามัน เกียร์เยอะหน่อยครับ จริงแล้วก็ไม่ยากครับ ออปชั่นเยอะครับรุ่นนี้ สนใจครับมาดูรถรถได้ที่ครับที่บริษัทมาตวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ นี่ครับ ติดสองสี่ครับ ถนนสองสี่ โชคชัยเดชอุดม สี่แยกนาเจริญครับ เขตขุขันธ์ภูสิงห์ปางกูแถวๆนี้ มาดูรถได้ครับ เชิญเลยครับ ศูนย์แปดแปดหนึ่งสามสี่ห้าสี่เก้าห้าครับ ติดต่อมาได้ครับ ตอนนี้กระจกมองหลัง ข้อดีเยอะครับกระจกมองหลัง รุ่นนี้ พยายามอย่าให้น้ำมันขาดครับ อย่าให้น้ำมันโซล่าขาดครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวปั๊ม ปั๊มโซล่ามีปัญหาครับ พยายามอย่าให้น้ำมันหมดคาคาเท้าเวลาเราทำงานครับ ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ ลูกค้า ท่านไหนที่อยู่คลิปนี้แล้วก็ เวลาเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ ทำตามที่ผมบอกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ